รู้จักคำนำเรื่องภาษาพาทีบทที่ 11 ตึก น้อง เลี้ยว หล่น ไม้ค้ำ ทางซ้าย ทางขวา พยุง อาชีพ ร่มรื่น หกล้ม สมบัติ กระเป๋าสตางค์ นอก เพิ่ง ครบ ภาวะ บำรุง อภัย สงบ การบ้าน ชีวิต เดือดร้อน ชุมชน ตนเอง ส่วนรวม เป็นห่วง เต็มแรง รักใคร่ หน้าที่ ซื่อสัตย์ อนุญาต กตัญญู สุจริต สามัคคี แบบฝึกหัด ประเทศชาติ